ขอบคุณค่ะ Thank you. ฉันผิดไปแล้ว ตอนนั้นที่พูดอะไรไม่ทันคิด จะขอแก้ตัวก็คงไม่มีสิทธิ์มันก็ถูกแล้วใช่ไหม ที่ต้องคร่ำครวญแบบนี้ เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้นรู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่แต่ฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ฉันเข้าใจแล้ว ว่าฉันนั้นรักเธอมากกว่าที่คิด จะขอคืนดีไม่รู้ว่ามีสิทธิ์อยู่ไหม ต้องทำอย่างไร ให้เธอคนเดิมกลับมา เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้นรู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่แต่ฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้นรู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่ว่าฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ Thank you ありがとうございますขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็เป็นเพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ เป็นเพลงเศร้าของอิงเองนะคะ เอ๊ะลืมถามค่ะ มีมีใครเป็นคนไทยไหมคะ ขอดูมือคนไทยหน่อยนะคะ โอ้โหค่ะตอนนั้นทราบค่ะตอนนั้นตอนนั้นทราบค่ะอ่ะ โอ้คนไทยเยอะจังเลย อ่า no no นี่ไม่ใช่คนไทยอันนี้คนไทยเหรอะค่ะอ้าวสวัสดีค่ะพี่พี่เนียนมากอ่ะสวัสดีค่ะ แต่ว่ามีเขาเรียกว่านิฮงใช่ไหมคะ
日本人。
นิฮงจินนิฮงจินนิฮงจิน โอ้ แอบแอบจำแอบจำบางคนได้จากการมาเล่นปีที่แล้วด้วยค่ะ ก็ จำได้อะไรนะ ใช่ใช่ก็แบบพี่หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นนะ <laughs> แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่มาดูนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ